สวัสดีครับ ผมแบงค์ YanaThip น้อยถึง ขณะนี้คุณกำลังรับชมและรับฟัง ช่อง YanaThip Channel ครับสำหรับคลิปนี้แบงค์มีข่าวสาร ที่บอกได้เลยว่าเอาอกเอาใจนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร เกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั่นเองครับ อย่างไรแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาข่าวกันเลยนะครับครม.มีมติเห็นชอบ อนุมัติมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 โดยให้การช่วยเหลือเหมือนการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนั่นเองครับ คือจ่ายเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ โดยกลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกร 10 ล้านคนเท่านั้น ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรทุกท่าน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ กรมส่งเสริมเกษตรกร ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูล และให้อยู่ในข่ายที่ได้รับความช่วยเหลือ ในการรับสิทธิเยียวยาดังกล่าว โดยใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักในการตรวจสอบครับ หลังจากผ่านขั้นตอนการคัดกรองแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งมอบบัญชี ทะเบียนเกษตรกรให้กับคณะกรรมการกำกับดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 พิจารณาดำเนินการตามมาตรการและเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยจะโอนเงินเยียวยาเข้าสู่บัญชี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นั่นเองครับ สำหรับกรณีรายใหม่แปลงใหม่ หรือรายเดิมแปลงใหม่ ให้เกษตรกรกรอกแบบฟอร์ม การขึ้นทะเบียนเกษตรกรทปก01 โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แบบฟอร์มทปก01 ครับกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม และรวบรวมแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ส่งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะจัดส่งให้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเกษตรกร บันทึกลงในระบบ เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2563 นี้ ส่วนกรณีรายเดิมแปลงเดิม เกษตรกรสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน ฟอร์มบุ๊ก ได้ด้วยตนเองกรณีที่ไม่สามารถปรับปรุง ข้อมูลทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันได้ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มทปก01 ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันครับ พร้อมกับลงวันที่กรอกแบบฟอร์มและรวบรวมแบบฟอร์มส่งให้กับผู้ใหญ่บ้านและกำนันเพื่อจัดส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมการเกษตรบันทึกในระบบเพื่อดำเนินการต่อไปครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆนี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาสำหรับเกษตรกร ก็สามารถแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณสวัสดีครับ